ทุกๆชาตินะใช้ฐานนวัตกรรมเนี่ยเป็นพื้นฐานของการพัฒนา เราต้องการให้การพัฒนาทั้งเศรษฐกิจสังคมหรือทุกๆด้านนั้นเนี่ยอยู่บนฐานนวัตกรรมทั้งนั้นนะครับ
ประเทศไทยจะเป็นชาตินวัตกรรมไม่ได้ ถ้าปราศจากผู้ประกอบการนวัตกรรม หรือนวัตกรน้องๆคนรุ่นใหม่ค่ะ
จากประสบการณ์การทำหม้อแปลงมา หกสิบ ปีเนี่ยเราก็ได้ต้องขอขอบพระคุณนวัตกรรมแห่งชาตินะครับ NIA นะครับที่ให้ส่งเสริมนะครับตั้งแต่การตรวจเช็ค แล้วก็การควบคุมด้วย ไอ โอ ที นะครับก็มีการร่วมวิจัยมาประมาณ เจ็ดแปด ปีนี้นะครับเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะครับและการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่านะครับ
ต้องบอกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลในฝันของทีมนวัตกรรมมหาลัยขอนแก่นนะคะหนึ่งในสาเหตุเพราะว่ารางวัลที่ได้รับก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าจริงๆก็เป็นเหมือน role model เนาะในการเป็นนวัตกรของประเทศนะคะ
วันนี้ดีใจที่รางวัลนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลระดับสูงสุดของประเทศในด้านนวัตกรรมเนี่ยได้มอบให้กับพวกเราในฐานะ สื่อ ไอ ที นะที่รับใช้สังคมมาอย่างยาวนานนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ